วิธีการปิ้งข้าวจี่กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราปั้นข้าวเหนียวนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ชอบแบบกลมหรือแบบไหน อันนี้เราอยากได้แบบนี้เพราะว่า มันจะได้ไข่เยอะๆค่ะ ข้าวน้อยๆนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วเราก็มาปิ้งนะคะ ให้ข้าวมันแบบว่า แห้งๆนิดนึงนะคะ ค่อยชุบไข่นะคะ ข้าวก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาชุบไข่กันค่ะ นี่นะคะ ไข่นะคะ ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเนาะ โอ้เดี๋ยวนะคะ จะชุบไข่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว พอดีเราถ่ายมือเดียวเดี๋ยวชุบไข่เสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะ เปลี่ยนภาชนะใหม่นะคะ พอดีไม่ได้เอาช้อนมานะคะ มันก็จะชุบยากหน่อยหนึ่งเราก็เอาใส่จานแล้วกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้เลย ชุบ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  นี่ค่ะ อืมข้างบนมันก็จะไม่ค่อยติดนะคะ แววนี่นะคะ ไหนล่ะข้างบน ไม่ได้เลยไม่ได้ไข่เลย นี่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยชุบอีกรอบนึงเดี๋ยวไปหาช้อนก่อน นี่นะคะ แมว ขั้นตอนนี้เราต้องรีบพลิกนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้เนาะ นี่จ้ะ โอ้ อย่างดีเลยค่ะ นี่ค่ะ ไฟมันก็แรงนิดนึง พลิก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 นะคะ พอไข่เริ่มสุกแล้วเราก็มาชุบอีกรอบหนึ่งค่ะ นี่นะคะ อันนี้ชุบรอบที่สี่แล้วนะคะ เอาขึ้นเลย พลิกเร็วๆ นี่ค่ะ
เห็นไหมกล้ามนะ
นี่ค่ะ เหลือแต่ตรงปลายๆข้างล่างมันนะคะ ก็ขยับขยับร้อนหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิ้งข้าวจี่นะคะ เดี๋ยวกินกับปลาแดกบองแซ่บๆค่ะ